สวัสดีค่ะ Morning นะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ที่เห็นจะพูดหน้าสดหน้าเปลือยนะคะ ไม่สวยเหมือนปกตินะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะมาโชว์ผิวให้ดูนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะ สงสัยว่าเอ๊ะเราเป็นคนผิวดีหรือเปล่า เราอายุน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือสุขภาพผิวก็เลยแบบดูไม่มีปัญหา ต้องบอกนิดนึงนะคะ จริงๆผู้เองเนี่ยก็อายุจะเลขสี่แล้วนะคะ ก็คือไม่ใช่เด็กๆอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของปัญหาผิวริ้วรอยนะคะ สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันมาแน่นอน แต่ถามว่าเราดูแลตัวเองไงนะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยยังดูสดใสแล้วก็ยังดูแบบดูหน้าเด็กเด้งแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าคือผู้ทาน Colla Story อันนี้เนี่ยมาเป็นปีแล้วนะคะ คิดค้นสูตรด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เราเนี่ยคัดเลือกสารสกัดที่จัดว่าดีที่สุดลงมาไว้ในกระปุกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนเราเลือกแหล่งผลิตที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ก็คือประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ตัว rice ceramide ตัวนี้นะคะ เราก็เลือกใช้แบรนด์ดังที่สุดในจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งได้รับ ยู เอส เอฟ ดี เอ จากประเทศอเมริกานะคะ ซึ่งดังมากแล้วก็มีราคาที่แพงมากๆ แบรนด์ดังๆใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้เนี่ยใส่มากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเนี่ยการันตีเรื่องของความลื่นความเนียนใสเลยนะคะ ผิวคุณเนี่ยจะชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วยิ่งมันทำงานร่วมกันกับคอลลาเจนที่เราใส่เข้าไปนะคะ คือมัน double action น่ะ คือทานแล้วแบบมันดูดซึมเร็ว แล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่แบบยอดเยี่ยมต้องพูดเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ทานเป็นหนึ่งอาทิตย์อะคือ ผิวคุณแบบจะลื่นขึ้นน่ะ ใสขึ้นอะไรเงี้ย แล้วคือหลังจากที่ทานยิ่งทานต่อเนื่องนะ คือคุณจะหยุดทานไม่ได้ แต่พอหยุดทานเมื่อไหร่ผิวคุณมันก็จะหยุดลื่นนะคะ แล้วเราก็ยังใส่ซิงค์ของประเทศอเมริกานะคะ ลงไป ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแบรนด์ดังเช่นเดียวกัน ซึ่งมันจะช่วยตอบโจทย์แล้วก็สยบทุกปัญหาผิวนะคะ เป็นวิตามินเคลียร์สิวผิวเรียบนะคะ ทำให้แบบช่วยควบคุมความมันนะคะ บนใบหน้า แล้วเรายังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ แอล เอ เอ่อ ตัว Alpha Lipoic Acid นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็น Universal Antioxidants ซึ่งมันจะช่วย detox ตับนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกลูตาไทโอนในร่างกายได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของเรื่องของชะลอวัยนะคะ แล้วก็ดูแลล้ำลึกถึงระดับเซลล์ แล้วก็ส่วนตัวที่ช่วยให้ขาวนะคะ ก็คือเราใส่สารตั้งต้นของกลูตาไทโอนลงไปมากถึงสามตัวนะคะ ซึ่งใครๆหลายๆคนเนี่ยก็จะรู้กันดีอยู่นะคะ ว่าจริงๆแล้วกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นสารที่ช่วยให้ขาวนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นเอ่อเป็น side effect มาจากยารักษาโรคตับ ซึ่งทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาวขึ้นแต่จะขาวซีดนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยคำนึงเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น เพราะเมื่อบริโภคกลูตาไทโอนมากๆนะคะ แล้วหลังจากที่หยุดทานเนี่ยผิวมันจะไวต่อแสง ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือเราก็ค่อนข้างกังวลและเราก็เลยไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ แต่เราใส่สารตั้งต้นเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถผลิตกลูตาไทโอนได้เองอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ หนึ่งกระปุกเนี่ยสวยจบครบสูตรในหนึ่งเม็ดเลย ไม่ว่าจะเป็นขาวใสนะคะ ลดสิวนะคะ ฝ้ากระ แล้วก็เรื่องของ จุดด่างดำต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือทำให้ผิวคุณเนี่ยดูขาวใสสวยสุขภาพดีนะคะ เปล่งประกายออร่าเนี่ยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ อันนี้ก็ดูให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่าเลขสี่แล้วนะคะ ผิวยังดูกระชับเต่งตึงนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยขาวใสแบบนี้นะคะ no app no filter อันนี้ย้ำกันให้อีกทีชัดๆค่ะ ถ้าใครที่ยังตัดสินใจอยู่หรือยังไม่ตัดสินใจนะคะ ชมพู่บอกเลยว่าควรจะต้องลองค่ะ เพราะว่าลูกค้าผู้หลายๆคนนะคะที่ทานเนี่ยก็มี feedback นะคะว่าชอบมากแล้วก็ประทับใจค่ะ แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำถ้ายังไงไว้ติดตามคลิปหน้าใหม่นะคะ ว่าถ้าเกิดผู้มีผลิตภัณฑ์ดีๆหรือ trick เรื่องของความสวยความงามเด็ดๆเนี่ยจะมาแชร์ให้ชมกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ